เพื่อนๆมันชุ่มน้ำมันก็เกิด ฝนตกไง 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 ดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็สวย กลุ่มนี้ก็สวยมาก
เหยียบนะ
โอเค โอเค
เลยทั้งแถบเลยเนี่ย
เหรอ
โอ๊ย
อู้ยนี่อีกอุ้ยเกือบเหยียบ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เอ้ยเกือบเหยียบอุ้ย
พี่จูนไม่ต้องไปป่าทั้งหมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 
นี่นะพี่จูน
ไม่ใช่เราเหยียบแล้วเหรอ
ล่อมาล่อมานี่
นี่นี่นี่เต็มเลย
ล่อมานะเนี่ยหนูแหวกแบบให้เนี่ย
โอ้ย
นี่ล่อมานะนี่อย่าเหยียบนะนี่
เห็ดนางฟ้าค่ะ นางฟ้าหรือเปล่าเฮือ
นางฟ้า
นางฟ้าทั้งนั้นเลยอู้ยสวยสวยสวย
โอ๊ย
สวยค่ะสวยสวยอู้ยโกนี้
ดูดู โอ๊ย
โกนี้สินี่
ที่ขาดที่เกิด
โอ้ย สวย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 
ดู โอ๊ย ไม่เคยเห็น
อีเห็ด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 ร้องไวไวเลย อีเห็ดร้องไวไว วู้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  เอานานเอามีดมาแถววะ อู้ยเกิดขึ้นเป็นแถบเป็นแถบเลยดูสินี่